ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตำลึงต้มยำนะจ๊ะครั้งแรกเลยเนี่ยเราขายก๋วยเตี๋ยวแล้วเราอยากให้น้ำซุปเราอร่อยอ่ะเราก็เลยสั่งกระดูกเนี่ยมาต้มพอต้มไปต้มมาแบบว่าลูกค้าก็ชอบกินกระดูกเอาไปเอามาลูกค้าติดเนื่องจากลูกค้าชอบกินอ่ะมันก็เลยกลายเป็นกระดูกหมูตอนนี้หลักๆเราก็ใช้100 200โลอะไรประมาณนี้ลูกเราสั่งของใหม่ของสดทุกวันเลยสั่งจากบริษัทเลยลูกเราชอบกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะแล้วก็ลุงเป็นคนขายก๋วยเตี๋ยวมาก่อนอ่ะแล้วก็มาผสมผสานกันเราชอบกินก็เลยช่วยกันทำสูตรเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยค่ะเมื่อก่อนจะเป็นก๋วยเตี๋ยวของคนจีนเนาะแต่เราชอบกินก๋วยเตี๋ยวรสจัดมันก็เลยกลายเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำเนี่ยจ้ะเราชอบกินยังไงเราขายอย่างนั้นก็เลยออกมาเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำเกาเหลาต้มยำจ้ะรสชาติจะออกจัดจ้านนิดนึงจะมีรสชาติเผ็ดเปรี้ยวหวานมีเอกลักษณ์คือหอมพริกป่นที่เราคั่วเอง แล้วก็เผ็ดเปรี้ยวหวานจะพอดีเลยความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวร้านนี้จะเน้นที่เผ็ดเปรี้ยวหวานนะคะป้าต้มน้ำซุปนี่ต้มนานมากลูกต้มทั้งวันทั้งคืนป้าจะมีหม้อ2ใบทำน้ำซุปสำรองตลอดเหมือนแบบตุ๋นน้ำตลอดเวลาเพราะว่าเราเปิดไฟตุ๋นตลอดเวลาเราจะไม่ให้หม้อเราว่างเลยร้านที่ลูกค้าเรียกแถวนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตำลึงต้มยำหลังรามจ้ะถ้าลูกค้ามากินก๋วยเตี๋ยวก็จะพูดประมาณว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำหลังรามกันเราเริ่มขายเกือบจะ30 ปีแล้วเนาะขายอยู่หลังรามตั้งแต่เริ่มแรกนักเรียนรามหลายรุ่นต้องมากินที่นี่เขาบอกว่ามาแล้วไม่ได้กินร้านนี้เหมือนมาไม่ถึงนะคะเตี๋ยวหมูต้มยำตำลึงลุงจำเนียนจ้ะร้านอยู่หลังรามนะคะรามคำแหง24ค่ะอยู่ระหว่างกลางแยก8กับแยก10นะคะเปิดแทบทุกวันไม่ค่อยมีวันหยุดนอกจากเทศกาลใหญ่ๆปีใหม่สงกรานต์อะไรพวกนี้จ้ะเปิด 24 ชั่วโมงจ้ะเชิญนะคะเจอกันหลังรามค่ะรามคำแหง24ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตำลึงต้มยำลุงจำเนียนนะคะ